สวัสดีครับ มื้อนี้สิมาวิเคราะห์วิพากษ์หลังเกม หลังจากทีมชาติไทยเฉือนชนะกัมพูชาไป 3 ประตูต่อ 2 พี่น้องเอ้ย เปิดมาเล่นกันก๊อกแก๊กแลก ผมคิดว่าบ่ลงตัวปานใดพี่น้อง เพราะว่าเฮาเปลี่ยนตัวผู้เล่นทุกเกมเลยพี่น้อง เปิดฉากมาก็มีโอกาสแต่ก็เฮ็ดบ่ได้ เอาไปเอามา ทีมชาติกำแพงพี่น้องเอ้ย ยิงขึ้นนำหน้าตาเฉยเลยเฮา ยิงลูกแรกเฮ็ดอยู่เซเวเลยครับผม กองเชียร์เขมรที่เขามาเชียร์ โอ้ย ดีใจคักขนาด มาแล้วอ้าว มาแล้วอ้าว ว่าซั่นว่า คิดว่ามื้อนี้เฮาต้องมีแต้มแน่นอนว่าซั่น แต่ว่าแป๊บเดียวนี่แหละพี่น้อง ทีมชาติไทยเฮาก็ตีเสมอได้เร็วอยู่ อัครพงษ์ พุ่มวิเศษ ว่าซั่นว่า ยิงตีเสมอให้ทีมชาติไทยเฮา หลังจากตามซ้ำลูกยิงของวรชิตนะครับผม ลูกนี้ก็สวยงามครับ ตีเสมอได้เร็วเกินคาด หลังจากนั้นเกมก็ตื้อๆ พี่น้อง พลิกไปพลิกมา มีโอกาสทั้งสองฝ่าย ผมมองว่าทีมชาติไทยเฮายังหลวมอยู่ครับ เสียประตูง่ายอีหลี แล้วก็จนมาได้ลูกสองขึ้นนำครับ ลูกที่สองนี่เป็นอัครพงษ์ พุ่มวิเศษครับ หลุดหน้าประตูเข้าไปแปสวนผู้รักษาประตูเข้าไป เบ้ย สุดยอดเลยอ้าวเอ้ย พากันจ่มให้ลาวหลาย ลาวซัดปิดปากเลย เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เฮาต้องให้โอกาสครับ ดาวรุ่งเฮาได้ลงสนาม เพราะว่าลูกแรกๆ นี่ยังตื่นสนามอยู่นะครับ พูดถึงว่า ลูกตีเสมอเฮาก็สวยงามแล้ว ลูกขึ้นนำเฮาก็งามกว่าพี่น้อง หลุดมาคือว่าถือว่าประสานงานกันได้ดี ทีมชาติไทยเฮาก็ใจสู้อยู่ ถืกยิงรู้สึกว่าสิกลับมาได้เร็วครับ ทีมชาติไทยชุดนี้ ถืกยิงหลังๆ มานี่ถืกยิงทุกนัดแหละครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจถือว่าใช้ได้ โอกาสป้องกันแชมป์เฮาก็เปิดกว้างอยู่ครับ เพราะว่าเบิ่งทีมแต่ละทีมแล้วก็สูสีกัน จนเฮามาได้ประตูที่สามพี่น้องเอ้ย จากเฉลิมศักดิ์ อักขีไง ยิงลอดดากกุนขะเมียเข้าไปลูกนี้ มันหำขาดเราได้บุ อ้าว ยิงลูกนี้เสียบเสาเลยครับพี่น้อง พลิกขึ้นนำ 3 ต่อ 1 โอกาสเก็บชัยอยู่แค่เอื้อมนะครับ นาทีต่อมานี่ หลักๆ แล้วเขมรก็เฮ็ดหยังบ่ได้ จนมาฮอดท้ายเกมพี่น้อง ท้ายเกมนี่มาลูกส้มหล่น ลูกเก็บตก ลูกฟลุก ลูกแถมก็ว่าได้ ทีมชาติเขมรก็ไล่มากระชั้นชิดมา 3-2 แต่ว่าเบิ่งทรงแล้วก็คือสิบ่ทันดอกพี่น้อง เพราะว่าเป็นท้ายเกมแล้ว เฮาก็คุมเกมไว้ได้เบิดแล้ว ทีมชาติเขมรก็คือสิกลับบ้านมือเปล่าแล้วเบิ่งทรง สุดท้ายแล้วเฮาก็ได้ Man of the Match ครับ อัครพงษ์ พุ่มวิเศษครับ ซัดไปสองประตูพี่น้องเอ้ย อย่าจ่มให้ลาวหลาย เป็นไดอ้าว ข้อยเฮ็ดได้แล้ว ให้กำลังใจข้อยแหน่ อย่าจ่มดูหลาย สุดท้ายแล้วเฮาก็เป็นจ่าฝูงเชียร์กันต่อไปครับพี่น้องครับ